สวัสดีตอนเย็นๆริมคลองบางมดค่ะ ไลฟ์เก็บชั่วโมงนะคะ โหดูฝั่งนู้นเยอะมากเลยทุกคนปลา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะให้ดูฝั่งนู้นนะ เยอะมาก <coughs> ทุกคนเห็นไหม นั่นน่ะ เต็มเลย โอ้โห เยอะมากเลยค่ะทุกคน น้ำก็ยังขึ้นอยู่นะ น้ำยังไม่ลดนะคะ ตั้งแต่เช้าน้ำยังเยอะอยู่ <coughs> ปลาหมอคางดำนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ อุ้ยหลายแห้งนะ แม่นหมดเลยด้วยจ้ะ เต็มเลย นู่นนะ โอ้ปลาเต็มเลย สวัสดีค่ะพี่ป้อมเพชร เก็บชั่วโมงค่ะ เก็บชั่วโมง หาตามเอาริมคลองนี่แหละชั่วโมงอ่ะ ขอบคุณหนึ่งเลิฟนะคะ 7 ชั่วโมงแล้วเหรอ ไม่ใช่ เก็บชั่วโมง เก็บชั่วโมง เอา 4,000 ชั่วโมงไง ตอนนี้ได้500กว่า เขาเอา 4,000 ชั่วโมง ตอนนี้ได้อยู่500ก็เลยมาเก็บเอาแถวนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ป้อม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้ำขึ้นสูงมาก วันนี้แปลกเยอะตอนเย็นก็เยอะใช่อลิสา วันนี้มัน เมื่อเช้านี่มันไม่ค่อยมีปลานะเพิ่งจะมีตอนเย็นนี่แหละ เพิ่งจะมีตอนเย็นเมื่อเช้าไม่ค่อยมี เด็กน้อยมันมาเหวี่ยงแหเล่นอยู่เนี่ย เด็ก เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา สวัสดีคุณอลิสานะจากพี่ป้อมปราการนะคะ น้ำขึ้นสูงมากอลิสา น้ำขึ้นสูงมาก ดูนะเต็มอยู่ เต็มเลย แล้วน้ำก็ไม่ลดด้วยนะตั้งแต่เช้าน้ำยังไม่ลดเลย สงสัยจะท่วมกรุงเทพ สงสัยน้ำจะท่วมกรุงเทพ นก ฮะ เอ้ยยังไม่ถึงหรอก ป้าไลฟ์อยู่ ฝนใกล้จะตกแล้วยัง มันมืดเฉยๆยังไม่ตกยังไม่ตก แล้วก็มืดอย่างเงี้ยทั้งวันน่ะมืดอย่างเงี้ย บ้านพี่แตนเคยท่วมไหมเคย สองครั้งอะอลิสา ก็คือท่วมท่วมตั้งฝนตกตอนนั้นน่าจะตกประมาณสักเที่ยงคืน ตกเที่ยงคืน2 ชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงพอตี 5แค่นั้นแหละ บ้านไอ้น้ำเข้าไปในบ้านน่ะ ก็คือแช่อยู่งั้นตั้งแต่ตี 5ยันค่ำอ่ะ พวกตู้พวกอะไรเราก็เก็บไม่ทันด้วยเราไม่รู้แบบว่าไม่มันไม่เคยท่วมเนาะเราก็ไม่รู้ว่าฝน น้ำจะเข้ามาในบ้านขนาดนั้น เข้ามาในบ้านก็ประมาณครึ่งหน้าแข้งอะ พวกตู้เตียงอะไรพังหมดเปื่อยหมด ยกไม่ทัน ยกไม่ไหวด้วยมันหนัก ก็ปล่อยให้เปื่อยงั้นน่ะ บางคนเขาไม่อยู่บ้านเขาไปต่างจังหวัดเนี่ยพวกตู้เย็นพวกอะไรก็พังหมด แช่น้ำ น้ำในคลองนี่แหละมันขึ้นน้ำในคลองเนี่ยมันขึ้นไปแล้วก็ท่วม ตอนนี้ลูกก็รีบๆเก็บของบางอย่างขึ้น ชั้นสอง ดีกว่า เอ้าบ้านอลิสาก็ท่วมเหรอ อ๋อบ้านพี่เหรอ ซื้อทรายกระสอบพี่เขยเขาเตรียมไว้อยู่ พี่เขยเขาจะทำไว้อยู่เขาจะก่อปูนก่ออิฐไว้ กันน้ำเข้าบ้าน บ้านหนูที่ไทยที่สันกำแพงเมื่อก่อนน้ำท่วมแต่ว่าตอนนี้ต้องไปซื้อปลาใส่กระสอบเลี้ยงหน้าบ้านไว้เลย เชื่ออากี้ ฉันหนีมาไล่ฉันเห็นปลาเยอะฉันก็เลยหนีมาไล่หนีโน้ตมา เนี่ยเยอะมากเลยเต็มเลย ไล่ไล่ไม่นาน สักครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมง ยุงอ่ะ ยุง มียุงแล้วเนี่ย ยุงกัด บอกพี่แมวไปริมคลองปะ เออ ไม่ไปอ่ะ <laughs> แกดูหนัง แกน่าจะดูซีรีส์ ชวนแกมาแกไม่มา แกเป็นคนบอกเราเองนะว่า นี่แทนเนี่ยริมคลองนี่ปลาเต็มเลยว่างั้น แกมองตรงระเบียงไง มองตรงระเบียงมาตรงริมคลองแกเห็น บอกเออเดี๋ยวไปดูว่างั้น <laughs> บอกเราแต่แกไม่มาพี่แมว เยอะมากใช่ แต่ว่ามันกระจายนะ มันไม่ได้จับกลุ่ม มาจับกลุ่ม ถ้าจับกลุ่มกันเนี่ยมันจะถ่ายง่าย จะถ่ายเป็นช็อตก็ถ่ายไม่ได้อย่างเงี้ย มันเป็นอย่างเงี้ย ทีแรกพี่แมวบอกว่าปลาเยอะเราว่าจะมาถ่ายคลิปช็อตสักหน่อย มันถ่ายไม่ได้ดูออกมาแล้วมันยังไงไม่รู้เนี่ย มันกระจายอย่างเงี้ยมันถ่ายไม่สวย พี่อากินะจากอลิซานะ เต็มเลย มีเด็กคนหนึ่งมาตีเบ็ดอยู่ตรงเนี้ย เหวี่ยงไปเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเหวี่ยงทางโน้นไม่พอมาเหวี่ยงทางนี้ โดนต้นมะขามเกาะต้นมะขามซะงั้นน่ะ ดึงซะขาดเลย ให้เราไปเอาให้มันจะเอาให้ได้ไงมันสูงขนาดนี้ ดึงเบ็ดขาดไปแล้ว มันก็ต้องขาดแหละมันเกี่ยวกับต้นมะขามเนาะสูงขนาดนี้ โอ้โหนี่ดู สั้นสึบลืบอยู่ คุณอากีอากี มืดแล้วเราก็จะได้เข้าบ้าน เอาแค่ครึ่งชั่วโมงพอ มันฝนจะตกเหมือนพี่ป้อมเพชรว่านั่นแหละ เฮียตังกวย เฮียตังกวย โอ้โห สั้นสืบหลืบอยู่เฮ้ย ดูสิทุกคน เยอะแยะ เผลอๆนะ ถ้าพี่แมวเห็นไลฟ์นะ แกต้องเดินมาแน่เลยอะ ถ้าแกไม่ติดดูซีรีส์นะ แกเห็นแกต้องมาแน่เลย ขอบคุณนะคะ2 ล้านดวงใจกับ2 ล้านเลิฟนะคะ เฮ้ยจุดนี้มันน่าถ่ายช็อตจังเลยอะเดี๋ยวดิ อย่าเพิ่งไปไหนนะ เดี๋ยวจะถ่ายช็อตอย่าเพิ่งไปไหนนะ ดูดะ โอ้โห วันนี้ทำไมแปลกใช่อากิมันแปลก แล้วเมื่อเช้าไม่มีปลานะ เมื่อเช้าไม่เยอะอย่างนี้นะ ตอนเย็นแล้วมีเฉย ตอนเย็นมีก็ดีเหมือนกันแหละเราจะได้ไม่ต้องตื่นแต่เช้า <laughs> ตอนเย็นปุ๊บมาปั๊บอะไรเงี้ยเออ วันนี้ วันนี้ก็มีแดดอยู่นะ วันนี้มีแดดอยู่ แต่ก็มีฝนตกวันเนี้ยมีฝนตก ครึ่งครึ่งอ่ะ แดดกับฝน มันร้อนแดดใช่มันกลัวตัวดำเปล่า กลัวผิวเสียอะไรเงี้ย ดูเด็กมากวนปลาดูดิ โอ้ยเด็กน้อย อากิเดี๋ยวเราลงไลฟ์ก่อนดีกว่า ขอบคุณอากินะ พี่ป้อมเพชรอลิสาขอบคุณมากๆ เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วนะ